เปิดตัวแล้วที่จีน OnePlus Pad ใช้ชิป Dimensity 8350 ให้จอ LCD 11.6 นิ้ว 144Hz พร้อมแบต 9520 มิลลิแอมป์ ล่าสุดทาง OnePlus ก็ได้เปิดตัว OnePlus Pad ที่ประเทศจีนอย่างเป็นทางการแล้วครับ ซึ่งจริงๆแล้วมาในงานเดียวกันกับ Ace 5 Series ครับ เป็นรุ่นประหยัดต่อจาก OnePlus Pad Pro ที่เคยเปิดตัวไปแล้วนั่นเองครับ รวมถึงจากโมเดลใน Global ที่ใช้ชิป MediaTek Dimensity 9000 โดย OnePlus Pad มีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ LCD ขนาด 11.61 นิ้ว ความละเอียด 2,800 คูณ 2,000 พิกเซล รองรับค่า refresh rate 144Hz มีอัตราส่วน 7:5 ความสว่างสูงสุด 700 นิต สัดส่วนหน้าจอแสดงผล 97.4% DCI P3 แสดงผลสีแบบ 1.07 พันล้านสี ใช้ชิป MediaTek